สวัสดีครับมาพบกับคุณหลวงนิสสันอีกครั้งนะครับใน อี พี นี้คุณหลวงก็จะเตรียมรถส่งมอบแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่รัฐบาลก็รณรงค์ให้เราทำในเรื่องของตัว Social Distancing นะครับก็ลดระยะห่างกันนิดนึงเพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้คุณหลวงจะมาแนะนำการใช้งานรถ ALMERA หนึ่งจุดศูนย์ VL นะครับให้ลูกค้าด้วยเนื่องจากไปส่งลูกค้าแล้ว ลูกค้ามีธุระพอดีอาจจะมีเวลาในการอธิบายการใช้งานน้อยนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นทำคลิปนี้มาไว้ให้เพื่อลูกค้าโดยเฉพาะเลยแล้วก็เผื่อท่านอื่นๆที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่แล้วบางทีอาจจะจำไม่ได้ว่าอุปกรณ์ประจำรถมีอะไรบ้างนะครับก็มาชมคลิปของคุณหลวงเพื่อที่จะเอาไปใช้งานสำหรับรถของตัวเองด้วยก็ได้เดี๋ยวมาชมกันครับ ในส่วนของตัวกุญแจและกุญแจอัจฉริยะเนี่ยจะมีให้ทั้งหมดสองชุดนะครับกุญแจอัจฉริยะเนี่ยสังเกตในพวงกุญแจ มันจะมี plate เป็น plate number นะครับถ้าเกิดในกรณีกุญแจหาย เราสามารถเอาตัว plate number ตัวนี้มาทำตัวรีโมทใหม่ได้นะครับ รีโมทในส่วนของตัว Almera ใหม่จะมีในส่วนของตัวปุ่มล็อกปลดล็อกแล้วก็กดค้างไว้สำหรับเปิดฝาท้ายนะครับถ้าเกิดในกรณีที่เรามีกุญแจอยู่แล้วอยู่ในกระเป๋าเราเดินไปหาที่ตัวรถเนี่ยกดปุ่มที่ประตูรถก็สามารถล็อกแล้วก็ปลดล็อกได้เลยในกรณีที่ไม่อยากจะหยิบกุญแจรีโมทออกมานะครับ ด้านหลังด้านหลังของรีโมทในกุญแจอัจฉริยะทุกรุ่นนะครับมันจะมีดอกกุญแจ แบบนี้ฝังอยู่กดเขี้ยวแล้วก็ดึงกุญแจออกมาได้ กุญแจดอกนี้ไม่มีรูให้ไขสตาร์ท กุญแจดอกนี้ไว้ใช้ก็ต่อเมื่อแบตเตอรี่รถหมดระบบไฟฟ้าของรถเนี่ยไม่ทำงานเลยเราต้องไขกุญแจเพื่อเปิดประตูเพื่อที่จะเข้ารถนะครับสามารถเปิดฝากระโปรงในการที่จะพ่วงแบตได้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นกุญแจจะใช้ก็ต่อเมื่อแบตรถหมดเท่านั้นครับ เดี๋ยวเข้าไปชมกันในรถกัน รุ่นนี้นะครับก็เป็นกุญแจอัจฉริยะแบบนี้แล้วนะครับเมื่อเรามีรีโมทอยู่ที่ตัวเราสามารถเดินไปที่จะเปิดรถขึ้นรถได้เลยนะครับโดยจะมีปุ่มสังเกตปุ่มสีดำๆนะครับปุ่มนี้เนี่ยก็คือทำหน้าที่ล็อกรถ แล้วก็ปลดล็อกรถ นะครับโดยที่อย่าลืมนะครับว่ารีโมทต้องอยู่ใกล้ๆนะครับระยะทำการของเขาอยู่ประมาณหนึ่งเมตรจากตัวรถนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดในรัศมีหนึ่งเมตรถ้าเรายืนอยู่ใกล้ๆรถเราสามารถเปิดประตูได้ประตูขวาซ้ายเนี่ยมีปุ่มรับสัญญาณหมดนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะมีในส่วนตัวฝาท้ายที่มีปุ่มรับสัญญาณตัวนี้ด้วยสามารถมาหยิบของเอาของที่ฝาท้ายได้กรณีที่เรา อยากแค่หยิบของอย่างเดียวนะครับ เปิดเข้ามาด้านในมีอะไรบ้างกระจกไฟฟ้าทั้งหมดมีสี่บานจะมีปุ่มสี่บานนะครับมีปุ่ม central lock รถรุ่นนี้มี central lock นะครับแต่ว่าไม่ล็อก auto เพราะนั้นขึ้นรถก็กดล็อกรถด้วยนะครับ กระจกล็อกกระจกบานนี้เนี่ยเวลากดล็อกกระจกไว้กระจกบานอื่นจะไม่สามารถเปิดกระจกได้ ปุ่มปรับกระจกมองข้างซ้ายและขวาอยากปรับบานไหนก็สับไปทางด้านนั้นนะครับแล้วก็ขึ้นลงซ้ายขวาได้เลยมาพร้อมกับปุ่มพับกระจกในรุ่นท็อปนะครับ ตัวเบาะนะครับจะไม่ได้เอาพลาสติกออกให้นะครับ เก็บไว้ก่อนให้ลูกค้าได้ดูว่าเป็นของใหม่ผ่านมือตัวเองเลย สังเกตจะมีก้านสองก้านนะครับ ในส่วนของตัวเนี้ย ก้านจะมีหน้าที่ยกขึ้นยกลงของตัวเบาะ แล้วก็ก้านด้านในจะเป็นในส่วนของตัวพนักพิงด้านหลังนะครับ ที่จะปรับ ส่วนเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเนี่ยมันจะเป็นตัว U ด้านนี้เหล็กตัว U ด้านล่าง ใต้พรมนะครับ มีปุ่มเปิดฝาท้ายอยู่ด้วยอยู่ตรงด้านนี้ มาดูด้านใต้คอนโซลจะมีอะไรบ้างก็มีตัวเปิดฝากระโปรงหน้า แล้วก็ตัวเปิดฝาถังน้ำมัน ถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายมือของตัวรถนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะเติมน้ำมันก็เอาด้านซ้ายเข้าหาหัวจ่าย น้ำมันที่เติมก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า อี ยี่สิบ นะครับ ตระกูลเชลพรีเมียมอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดยกเว้นพวก อี แปดสิบห้า กับดีเซลนะครับ อย่าเติมผิด ขึ้นมาด้านบนจะมีปุ่ม Auto Off นะครับ ในส่วนตัวรถเนี่ยมันมีระบบ Idling Stop ซึ่งเวลาเราขับรถไปติดไฟแดงเหยียบเบรกค้างไว้ เครื่องยนต์จะดับอัตโนมัตินะครับ และเมื่อเราถอนเท้าออกเครื่องยนต์จะกลับมาติดใหม่ ระบบนี้มาทำมาเพื่อลดน้ำมันลดการกินน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ลดการปล่อยไอเสีย แต่ถ้าเกิดเราใช้ในกรุงเทพเวลาติดไฟแดงนานๆเนี่ยอาจจะเกิดอากาศร้อนก่อน เพราะว่า เครื่องยนต์ดับไปพัดลมทำงานก็จริงแต่คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากใช้สตาร์ทรถเสร็จแล้วมากดปุ่มนี้ปิดไว้นะครับ มันก็จะไม่ดับสามารถใช้งานได้อย่างปกติเลย ปุ่ม Push Start อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่อยากจะจอดทำธุระนั่งรอฟังเพลงโดยที่ไม่ได้สตาร์ทเครื่อง กดหนึ่งครั้ง ระบบไฟทำงานสามารถเปิดวิทยุเปิดกระจกนะครับได้ พัดลมแอร์ทำงานก็จริง แต่ว่าคอมเพรสเซอร์ไม่หมุน เพราะฉะนั้นมันจะไม่เย็นฉ่ำนะครับ ถ้าเกิดต้องการสตาร์ทรถก็เหยียบเบรกค้างไว้ กดปุ่มสตาร์ทหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทให้ พามาแนะนำที่ตัวเกียร์ก่อนนะครับ เกียร์ก็หลักการใช้งานเกียร์ออโต้ทั่วไปเลย เกียร์เกียร์จอด เกียร์ถอย เกียร์ว่าง เกียร์เดินหน้านะครับ แล้วก็เกียร์ low เกียร์ต่ำนะครับ ก็เกียร์ต่ำเหมาะกับการใช้จริงๆขึ้นเขาถ้าเป็นเขาในช่วงของการขึ้นลงที่มีกำลังส่งอ่ะเกียร์ D สำหรับ Almera Turbo เนี่ยค่อนข้างจะตอบสนองเพียงพอแล้ว แต่ถ้าเกิดในกรณีเกียร์ L เนี่ยอาจจะเป็นแนะนำในการกรณีใช้ก่อนลงเขาครับที่มี Engine Brake ช่วยทำให้เราลดการทำงานของผ้าเบรกอ่ะไม่ให้ผ้าเบรกไหม้ในการใช้งานหนักๆนะครับ ก็หลักๆอาจจะเป็นช่วงตอนลงเขาละกันตัวเกียร์ L นะครับ ด้านหลังคันเกียร์นะครับจะมีโหมดสปอร์ต โหมดสปอร์ตเนี่ยจะเป็นการใช้ อัตราทดเกียร์ทำให้อัตราเร่งดีขึ้นนะครับ แต่มันก็จะกินน้ำมันมากขึ้นมากกว่าเดิม แต่ก็ตอบสนองทันใจ ลองดูแล้วกันว่าเราชอบความแรงประมาณไหน อาจจะใช้ดีเพียงพอแล้ว หรือถ้าเกิดจังหวะทำเวลาอาจจะใช้โหมดสปอร์ตช่วย เวลากดโหมดสปอร์ตนะครับ กดไปเนี่ยหน้าจอถ้ากดอยู่ตำแหน่งเกียร์อื่นเนี่ยจะยังไม่มีอะไรขึ้น แต่ถ้าเกิดอยู่ในตำแหน่งเกียร์ขับเคลื่อนแล้วกด มันจะมีคำว่าสปอร์ตขึ้นที่เรือนไมล์นะครับ ก็เราจะรู้ได้เลยว่ารอบมันจะจี๊ดจ๊าดมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้เสร็จก็กดปิดด้วยนะครับ เวลาจอดรถซ้อนคันนะครับดับเครื่องให้เรียบร้อยก่อนจะมีปุ่ม Shift Lock อยู่ด้านข้าง ดับเครื่องเสร็จมือนึงกด Shift Lock นะครับแล้วก็ค่อยเลื่อนตำแหน่งมาที่เกียร์ว่าง อย่าลืมเอาเบรกมือลงนะครับเวลาไปจอดซ้อนคันในห้างก็จะทำให้เขาสามารถเข็นรถเราได้ แอร์ระบบแอร์ auto นะครับระดับพัดลมอยู่ด้านนี้ ระดับอุณหภูมิที่ต้องการอยู่ด้านนี้นะครับ ปุ่มเปิดและปุ่มปิดนะครับ ปุ่มกด เอ ซี นะครับ หลายๆท่านนะครับบางทีอาจจะทราบหรือไม่ทราบ เวลาวิธีหนึ่งที่เราช่วยในการถนอมแอร์ของเราเนี่ย ก่อนถึงบ้านนะครับสักห้านาทีเวลากลับใกล้ๆถึงบ้านแล้วอาจเตรียมเลี้ยวเข้าซอยเข้าหมู่บ้านนะครับ กดปิดคอมเพรสเซอร์นิดนึงครับ แล้วก็เพิ่มระดับลมนะครับ ให้ตัวลมช่วยเป่าคอยเย็นนะครับ มันจะช่วยลดการก่อตัวของฝุ่นละอองทำให้เหมือนยืดอายุการใช้งาน แล้วก็ลดกลิ่นอับในตัวแอร์ของเราด้วยนะครับ อันนี้เปิดให้เย็นเหมือนเดิม ปุ่มไล่ฝ้าด้านหลังโหมดนะครับ การเป่าอยากให้เป่าส่วนไหนของร่างกายก็เลือกได้ แล้วก็ตัวไล่ฝ้าด้านหน้า โหมดอากาศหมุนวนภายในนะครับ ถ้าเกิดไฟนี้ติดเนี่ย แอร์ก็จะหมุนวนเข้าภายใน ถ้าเกิดในกรณีดับปุ่มนี้ดับไปนะครับ อาจจะได้กลิ่นไอเสียของรถคันข้างหน้าเข้ามาด้วย เพราะเป็นการเอาอากาศจากข้างนอกเข้ามา ระบบวิทยุนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อระบบตัว Apple CarPlay ได้ ถ้าเกิดถ้ากรณีใช้ iPhone อยู่แล้วนะครับ เสียบสายกับตัวช่องเสียบด้านล่างนะครับ มันก็จะสามารถลิงก์แอปพลิเคชันของเราขึ้นมาบนหน้าจอได้ เป็นแอปที่รองรับนะครับ ก็จะมีพวกแอป Google Map นะครับ แอปเพลงอะไรพวกนี้ก็สามารถเลือกเอามาใช้เล่นได้ กดดูเมนูนะครับ ก็สามารถเป็นทัชสกรีนได้เลย เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม Bluetooth นะครับ แนะนำการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เวลาการจะเชื่อมต่อเนี่ยก็กดหน้าจอด้านนี้ก็ได้ มันจะสามารถเมนูเข้าเยอะได้นิดนึง กดที่เลือกนะครับ จะเชื่อมต่อผ่านอะไรผ่านบลูทูธนะครับ กดเพิ่ม เขาจะให้เรา search จากมือถือ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถ search จากมือถือได้เลยนะครับ จะเจออุปกรณ์ชื่อ MyCar ก็สามารถกด Connect ได้เลย มันก็จะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างวิทยุกับมือถือของเรา เมื่อเราเชื่อมต่อแล้วนะครับ ในครั้งแรกครั้งเดียวเนี่ย มันก็จะ Memory ให้ในครั้งต่อไปที่เราขึ้นมาที่รถแล้วเปิดบลูทูธมันก็จะสามารถเชื่อมต่อได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น เราสามารถ Memory อุปกรณ์ได้ทั้งหมด หก เครื่องนะครับ สังเกต ตอนนี้ยังไม่มีเชื่อมต่อเลยก็คือขึ้นศูนย์ทับหกนะครับ เมนูอื่นๆนะครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม สามารถบันทึกสถานีได้ ในส่วนของตัวหน้าจอแสดงผลนะครับ อีกนิดนึงก็จะเข้ามาตัว setting เราสามารถเลือกการเชื่อมต่อหรือดูเมนูต่างๆจากหน้าจอนี้ได้ กับ ปุ่มคาเมล่านะครับ ปุ่มนี้จะมีอะไร โดยปกติแล้วเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลัง เดี๋ยวเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดู เวลาเข้าเกียร์ถอยหลัง ภาพจะแสดงด้านหลังให้อัตโนมัติอยู่แล้ว พร้อมกับภาพรอบทิศทาง มาพร้อมสัญลักษณ์ เอ็ม โอ ดี เนี่ยคือ Moving Objective Detection นะครับ ก็คอยตรวจจับความเคลื่อนไหว ถ้าเกิดมีอะไรเคลื่อนไหวขณะที่เรากำลังดูอยู่ มันจะมีสัญญาณกระพริบเป็นกรอบเหลืองๆขึ้น ปิ๊บปิ๊บขึ้นมานะครับ ให้เรารู้ว่ามีความเคลื่อนไหว และถ้าเกิดในกรณีเรามากดปุ่ม Camera โดยที่อยู่ตำแหน่งเกียร์อื่นๆนะครับ ภาพจะเป็นด้านจอด้านหน้า อันนี้จะกลับมาโชว์ด้านหน้าแล้ว เวลาเราหมุนพวงมาลัยนะครับ เส้นสีเขียวก็จะสามารถแสดงทิศทางที่รถเราจะไปได้ เพราะถ้าเกิดมีอะไรขวางอยู่ข้างหน้า เรามองจากเส้นเขียวจะดูได้เลยว่าพ้นหรือไม่พ้นนะครับ ส่วนด้านข้างจะเป็นภาพแบบ Bird Eye View โดยเอากล้อง สี่ จุดเนี่ยประมวลผลมาเป็น Simulation ให้เราเห็นภาพแบบนี้ กด Camera ถ้าเรากดอีกหนึ่งครั้ง ภาพด้านข้างจะแสดงผลของด้านข้างล้อด้านซ้ายเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าเราจอดเทียบฟุตบาทเพียงพอหรือยังนะครับ และถ้าเกิดในกรณีที่เรา ไม่ต้องการใช้กล้องแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ได้กดปิดเนี่ยเวลาเราเกิดขับด้วยความเร็วเกินประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแล้วเนี่ย ภาพจะตัดไปเป็นในส่วนของตัวหน้าจอวิทยุให้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะวิ่งไปด้วย แล้วก็ภาพแสดงไปด้วยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะตาลายได้ เดี๋ยวถ้าเกิดเรากดปิดเองก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการกลับของเมนูหน้าจอวิทยุเหมือนเดิม มันส่วนตัวพวงมาลัยนะครับ มาแนะนำในส่วนของตัวปรับพวงมาลัยก่อน คันปรับพวงมาลัยนะครับปลดคลายล็อกจากตรงนี้ สามารถดึงเข้า ออกได้นะครับ แล้วก็ยกขึ้นยกลง เมื่อได้ระดับที่พึงพอใจแล้วก็ดันกลับเข้ามาที่เดิมนะครับ พวงมาลัยมีอะไรบ้างปุ่มปรับฟังก์ชันของตัววิทยุนะครับ แล้วก็หน้าจอแสดงผลจะเป็นด้านซ้ายมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปรับเสียงเพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนสถานี channel ของเขานะครับ โอเค back กลับ แล้วก็มาดูที่หน้าจอในส่วนของตัวแสดงผลของเรือนไมล์รุ่น วี แอล นะครับ เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว ซึ่งเราจะมีปุ่มบังคับเบื้องต้นหน่อยก็คือจะเป็นขึ้นลงซ้ายขวาโอเคนะครับ แล้วก็ back กลับ เราเลื่อนขวาก่อน หน้าจอแสดงผลจะมีสามารถแสดงผลต่างๆ ได้ หน้าจอพวกนี้สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาหน้าจอไหนขึ้นมาเป็นเมนูนะครับ เป็นสามารถ customize เองได้เลย แล้วก็มาที่หน้าจอที่เป็นการ setting ครับระบบต่างๆของรถเนี่ยสามารถปิดการทำงานได้นะครับ ด้วยความที่รุ่นท็อปเนี่ยมาใกล้ๆหน่อย รุ่นท็อปมีระบบต่างๆ ค่อนข้างจะครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว วี ดี ซี นะครับที่ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว สามารถปิดการใช้งานได้ Driver Assist เนี่ยตัว Blind Spot นะครับ เมื่อเรามีรถแซงมาจากทางด้านขวา สมมุติด้านขวาหรือด้านซ้ายนะครับ สังเกตที่มุมกระจกจะมีรูปรถนะครับ เมื่อมีรถขับขึ้นมาด้วยความเร็วประมาณ หกสิบ กิโลเมตรจากด้านขวามือของเรา ไฟจะกระพริบเตือนให้เราเห็นก่อนนะครับ ถ้าเรายังไม่รู้ยังไม่ทันสังเกตนะครับ อาจจะมัวแต่มองข้างหน้าแล้วเปิดไฟเลี้ยว มันจะมีเสียงเตือนติดๆเตือนนะครับ ให้รู้ว่าคุณกำลังอาจจะเลี้ยวไปหารถคันข้างๆ นี่คือ Blind Spot Emergency Brake นะครับ ก็เป็นในส่วนตัวเบรกฉุกเฉิน Almera กับทุกรุ่นมีระบบเบรกฉุกเฉินให้เตือนการชนด้านหน้ามีให้นะครับ ระบบช่วยเตือนการจอดต่างๆ ทั้งหลายสามารถ เลือกปิดหรือ หรือไม่ใช้งานได้ Back กลับเนี่ย Customize Display นะครับ ก็สามารถเลือกได้ว่าจอเมนูหน้าจอไหนขึ้นไปตั้งค่าอยู่เป็นเมนูหลักได้ Vehicle Setting นะครับ ระบบไฟหน้านะครับ ระบบเตือนไอตัวที่ปัดน้ำฝนก็มีนะครับ ระบบเตือนล็อกนะครับ มีทุกอย่าง ระบบ maintenance สามารถตั้งค่าได้แต่หลักหน้านี้จะเป็นหน้าจอของฝ่ายเทคนิคที่เขาจะคอยตั้งค่าเตือนในการเข้าสู่ในครั้งต่อไปให้นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับ language เราสามารถเลือกกลับเป็นภาษาไทยได้ถ้าเกิดเพื่อการใช้งานง่ายขึ้น เมื่อเราใช้งานมาจนรู้สึกว่าระบบมัน error ไป หรือว่าตั้งค่ามั่วไปหมดแล้วนะครับ เรากลับมาใช้ Factory Reset ได้นะครับ สามารถเหมือนมือถือแหละ อะไรที่มัน error ก็ยอม reset ค่าเป็นค่ามาตรฐานเดิมโรงงานไปซะนะครับ Back กลับ โอเค เอาเป็นหน้าจอที่เป็นวัดรอบแล้วกันจะได้ดูว่าเราขับขี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนตัวเรือนไมล์นะครับ ด้านขวาก็เป็นในส่วนตัวความเร็วของรอบรถเอ้ยความเร็วของรถยนต์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอพวกนี้จะเป็นในส่วนของการเตือน ตัวระบบพวก blind spot ที่ว่าเวลามีรถขึ้นเนี่ยถ้าเกิดเราตั้งหน้าจอนี้ไว้เนี่ยเวลามีรถขึ้นมาก็จะมีกระพริบด้านนี้ ระบบเตือนการชนด้านหน้าก็จะมีกระพริบเตือนได้ด้วยนะครับ เลขไมล์รวมนะครับ สิบสี่ กิโลเมตร มันจะมีปุ่มทริปนะครับ ปุ่มทริปที่อยู่ตรงหน้าจอเป็นก้านตรงนี้นะครับ ลองกดดู กดทริปก็จะเป็นหน้าจอตัวนี้ที่เปลี่ยน trip A trip B เราสามารถ reset ศูนย์ศูนย์ได้ trip A trip B สำหรับมือใหม่ขับรถนะครับ เราไว้ใช้ทำอะไร บางทีเวลาเราเติมน้ำมันหนึ่งถังให้เต็มเลย สมมติถ้าเกิดเติมถังนี้เต็มแล้วนะครับ เรา reset A ให้เป็นศูนย์ศูนย์ไป แล้วก็วิ่งไปจนน้ำมันหมดถังนะครับ พอเราเติมใหม่ปุ๊บ เราจะได้รู้แล้วว่าถังเนี้ย A วิ่งไปได้ประมาณกี่กิโลนะครับ อยากวัดความประหยัด เราก็พอเติมถังใหม่เราก็หันมาที่หน้า B นะครับยังไม่ต้อง reset A เติมไปเต็มถังแล้วก็วิ่งไปให้หมดอีกหนึ่งถังดูครับ แล้วก็เอามาเทียบกันว่า เอ๊ะ ถังแรกกับถังหลังเราขับถังไหนประหยัดกว่ากัน อะไรประมาณนี้ก็เป็นการใช้เป็นการวัดทริปแบบนี้ได้นะครับ ขึ้นมาที่ไฟเพดานหน่อยนึงนะครับ ก็จะมีนี่เปิดเราเปิดไฟไว้ก็คือกดเปิดนะครับ แล้วก็แยกเปิดซ้ายขวาได้นะครับ ปิดเปิดโอเคก็คือตัวไฟ กลับที่เดิมใหม่นิดนึงนะครับ ลืมแนะนำในส่วนของตัว ความสว่าง เราปรับความสว่างได้กิสว่างจ้าทีเดียวเลยแต่ช่วงนี้มันมืดเวลาถ้าอยู่มืดมากๆเนี่ยไฟอาจจะจ้าสายตาเราเกินไปเราสามารถหมุนเจ้าก้านนี้ในการหรี่ไฟได้นะครับ พวงมาลัยครับอย่าลืมเมื่อกี้ลืมอธิบายไปขออภัยด้วย ก็เมื่อเราเช็คเราเราเซตบลูทูธเรากับมือถือเรียบร้อยกับวิทยุเรียบร้อยแล้วเราสามารถใช้วางสายรับสายแล้วก็คำสั่งเสียงจากปุ่มด้านขวามือได้ด้วยนะครับ ไฟหน้านะครับ เรารุ่นนี้มีไฟตัดหมอกครบ เพราะฉะนั้นจะมีก้านไฟตัดหมอกอันนี้ด้วย อันนี้คือปิดนะครับ เปิดไฟหรี่นะครับ ไฟสีเขียวขึ้นนี่คือไฟหรี่ทำงาน ไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำก็คือไฟเดียวสีเขียวเราทำงานเรียบร้อย แล้วเวลาเราเกิดเปิดไฟตัดหมอกนะครับ ก็คือหมุนด้านนี้ สีเขียวจะขึ้นอีกตัวหนึ่ง รุ่นท็อปมีไฟตัดหมอกด้วย ไฟสูงก็ดึงเข้าหาตัวนะครับโอเค ที่ปัดน้ำฝน ที่ปัดน้ำฝนเนี่ย step ให้ดูจากตรงนี้ครับ เราอยู่ตำแหน่ง off อยู่นะตอนนี้เนี่ย ถ้าเราดันขึ้นหนึ่งครั้งมันเป็นการปัดหนึ่งครั้งหยุดนะครับ ก็คือเหมือนแบบมีอะไรติดก็คือปัดทีเดียว ถ้าลงมาหนึ่งครั้งอาจจะเป็นการหน่วง หน่วงโดยการอิงจากก้านด้านนี้นะครับ เวลาเราหมุนเนี่ยสังเกตที่หยดน้ำฝน ฝนตกน้อยๆปรอยๆอาจจะแบบรอให้มันหน่วงไปนานๆไปทีประมาณสักสามสิบวิไปทีหนึ่งอันนี้นานๆไปทีนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าฝนตกเยอะเราก็หมุนครับ ถ้าระดับน้ำฝนเยอะอ่ะหมุนไปสุดเลย อันนี้มันก็จะหน่วง จังหวะหนึ่งแล้วไปเรื่อยๆ อันนี้คือแบบฝนตกเยอะหน่อย แต่ถ้าไม่ไหวแล้วฝนตกหนักเลยเดี๋ยวเข้าหน้าฝนแล้วเนี่ย อันนี้เป็นแบบ low นะครับ ลงมาสุดจะเป็นแบบ high ก็คือไปเร็วๆทีๆเลย อันนี้คือที่ปัดน้ำฝน ฝาท้ายนะครับ เมื่อเรามีรีโมทอยู่ที่ตัวเราสามารถกดเปิดฝาท้ายได้เลยจากปุ่มด้านนี้ อย่างที่บอกนะวิธีเปิดฝาท้ายมีสามวิธีคือกดจากรีโมทนะครับ มากดที่ฝาท้ายแล้วก็เปิดจากในตัวรถที่อยู่ตรงพื้นรถนะครับ อุปกรณ์ในส่วนของตัวรุ่นนี้จะไม่มียางอะไหล่นะครับ เพราะนั้นก็จะมีในส่วนของตัวอุปกรณ์ชุดปะลมยางฉุกเฉินให้ ประตูนะครับเรานับบานท้ายเป็นประตูบานที่ห้าเพราะนั้นเนี่ยการล็อกรถและปลดล็อกรถจะปลดห้าบานนะครับเวลาปลดล็อกมันจะปลดฝาท้ายด้วย แต่ว่ายังไม่ได้เปิดนะหมายถึงว่าปลดล็อกสามารถถ้าเกิดใครเดินผ่านไปผ่านมาถ้าเกิดเราปลดล็อกรถไว้ฝาท้ายก็สามารถเปิดได้โดยที่เขาไม่มีรีโมทเขาสามารถเปิดได้นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวการแนะนำการใช้งานรถ ALMERA หนึ่งจุดศูนย์ วี แอล นะครับก็เป็นฉบับย่อครับเมื่อเทียบกับคู่มือเล่มหนาๆเนี่ยก็เป็นการอธิบายการใช้งานให้แบบว่าใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะครับก็ถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe คุณหลวงด้วยนะครับเผื่อถ้าเกิดในกรณีครั้งหน้าเนี่ยมีคลิปอะไรที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับเราก็จะได้เด้งเตือนก่อนเลยนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณลูกค้านะครับน้องเมษาที่ออกรถกับคุณหลวงนะครับเดี๋ยวก็ถ้าเกิดกรณีหลังจากดูคลิปแล้วไม่แน่ใจตรงไหนก็ยังสามารถสอบถามแอดไลน์มาได้ตลอดนะครับก็ดูแลตลอดอายุการใช้งานให้คำปรึกษาได้ตลอดนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับแล้วก็ทุกท่านขอบคุณที่ติดตามชมนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ